สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะค่ำนี้อยู่กับคุณบุญทริกาเอี่ยมคงศรีและดิฉันปาริชาติไปกวีค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กันยายน 2557 วันนี้เวลา 14:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2556 เป็นวันแรก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน มีอาจารย์ตัวอย่างด้านบริการวิชาการและอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศ2คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจากวิทยาเขตหาดใหญ่ ปัตตานี ภูเก็ต ตรัง และสุราษฎร์ธานี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 2,460 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการที่บัณฑิตออกไปประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ความเจริญดังที่กล่าวนอกจากจะต้องอาศัยวิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาแล้วยังต้องอาศัยคุณสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือคุณธรรมจริยธรรมเป็นเครื่องประกอบส่งเสริมด้วยบัณฑิตทุกคนจึงควรที่จะขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ก้าวหน้าอยู่เสมอรวมทั้งเร่งฝึกฝนอบรมตนให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมความประพฤติที่ดีมีความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบในกิจการงานและความซื่อสัตย์สุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นสถาบันที่ได้เชิญพระนามกรมของสมเด็จพระบรมราชชนกมาเป็นชื่อขอให้ท่านน้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติกิจการ หากปฏิบัติได้ดังนี้เชื่อแน่ว่าท่านจะสามารถสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนแก่ส่วนรวมได้อย่างแท้จริง
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย เวลา 17:05 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยเขตวัฒนากรุงเทพมหานครทรงเปิดป้ายชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One สำนักงานเขตวัฒนาที่ได้ดำเนินงานโดยมีชมรมที่นำเสนอผลงานระดับกรุงเทพมหานครต่อเนื่องนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 คือชมรม To Be Number One ชุมชนศาลาลอยซึ่งสำนักงานเขตร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสนับสนุนพัฒนาและขยายเครือข่ายชมรม To Be Number One ในพื้นที่ให้มีคุณภาพสำหรับโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยได้สนับสนุนและเข้าร่วมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นที่ผ่านมาชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาของเขตวัฒนาได้รับรางวัลต่างๆมากมายอาทิชนะเลิศการประกวดลานกีฬากรุงเทพมหานครรางวัลนักเรียนแกนนำดีเด่นโครงการโรงเรียนมาตรฐานต้านยาเสพติดโอกาสนี้ทรงเยี่ยมสมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้นในพื้นที่เขตวัฒนาซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการบำบัดรักษาณศูนย์บริการสาธารณสุข 21 วัดท่าทองและมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกยาเสพติดจำนวน 30 คน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเป็นประธานงานวันร่วมจิตเสริมพลังใจให้เยาวชนประจำปี 2557 วันนี้เวลา 14:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศาลาว่าการกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานงานวันร่วมจิตเสริมพลังใจให้เยาวชนประจำปี 2557 ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระราชินูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นการขยายโอกาสและให้การสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติให้ห่างไกลยาเสพติดรวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยให้เยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิเป็นปีแรกได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับประทานทุนการศึกษาอย่างใกล้ชิดโอกาสนี้ประธานของที่ระลึกแก่เจ้าหน้าที่มูลนิธิผู้ที่ปฏิบัติงานมาครบ 30 ปีพร้อมทั้งประทานทุนการศึกษาแก่ผู้แทนหน่วยงานและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสที่ศึกษาอยู่ในกรุงเทพมหานครจำนวน 91 ทุนสำหรับมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2525 มีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า กัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสได้มีความรู้คู่คุณธรรมเป็นพลเมืองดีของชาติโดยให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมแก่เยาวชนทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องปีละประมาณ 3,000 ทุนจนถึงปัจจุบันมีเยาวชนได้รับทุนต่อเนื่องแล้วกว่า 27,000 คน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 60 ประจำปีพุทธศักราช 2557 เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกหม่อมหลวงอัศนีปราโมทองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 60 ประจำปีพุทธศักราช 2557 และมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภายในงานได้มีการจัดแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลและการคัดเลือกเข้าร่วมแสดงประเภทจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์และสื่อผสมจำนวน 94 ชิ้นและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์จำนวน 2 องค์มาจัดแสดงนอกจากนี้ยังมีผลงานศิลปกรรมของอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขศิลปินชั้นเยี่ยมประเภทจิตรกรรมประจำปีพุทธศักราช 2498 มาร่วมจัดแสดงด้วยนิทรรศการงานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 60 นี้จะมีไปจนถึงวันที่ 19 กันยายนพุทธศักราช 2557 ณ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินเขตพระนคร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยางชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่วัดโนนน้ำร้อนตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์และประชานามัยเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยางชีพพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอตะเบาะและอำเภอเมือง เพชรบูรณ์จำนวน 500 ครัวเรือนสำหรับปัญหาดังกล่าวเกิดจากร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณเทือกเขาซัมหมีและหินลาดและบริเวณพื้นที่ตำบลตะเบาะและตำบลน้ำร้อนประกอบกับคลองน้ำร้อนบริเวณหมู่ที่ 4 มีลักษณะเล็กตื้นเขินไม่สามารถระบายน้ำได้ทันจึงเกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่หมู่ที่ 3 4 5 6 7 และ 10 ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 250 ครัวเรือน
ผู้แทนพระองค์เยี่ยมโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุภวัฒน์ชุติวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เปิดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเยี่ยมผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดรักษาโรคตาโดยผ่าตัดแล้วจำนวน 65 รายและเตรียมผ่าตัดต้อกระจกอีก 44 ราย ต้อหิน 1 ราย พร้อมมอบชุดของขวัญจากสภากาชาดไทยจำนวน 150 คน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โครงการรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2538 เพื่อให้บริการตรวจและผ่าตัดรักษาราษฎรผู้ยากไร้และด้อยโอกาสที่มีปัญหาโรคตาปัจจุบันโครงการนี้ให้การรักษาผู้ป่วยโรคตาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายไปแล้วกว่า 150,000 คนทำการผ่าตัดไปแล้วมากกว่า 50,000 ราย
องคมนตรีมอบรางวัลการประกวดเกษตรกรเรียนรู้และเกษตรกรตัวอย่างของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อยกย่องเผยแพร่เกียรติคุณแก่เกษตรกรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลการประกวดเกษตรกรเรียนรู้และเกษตรกรตัวอย่าง 7 รายของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่เกษตรกรที่มีผลงานดีเด่นให้ได้รับการยกย่องเผยแพร่เกียรติคุณและเกิดความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานนอกจากนี้บรรยากาศของการจัดงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆรวมถึงประชาชนเดินทางมาเยี่ยมชมรวมทั้งยังจับจ่ายผลผลิตทางการเกษตรที่นำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาอีกด้วย
ข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้ขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันปาริชาติไวยกวี
ดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีพร้อมทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ